สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ซี เอ็กซ์ Trolling Thailand นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมา หาเป้าหมายนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลุ้นกันดูนะครับว่าวันนี้จะมีตัวให้ยิงไหมนะฮะ เดี๋ยวก่อนเรามา ยิงไปหมายนี้ปลาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะยัง เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ โอ้ย ปลาวิ่งนะครับแต่ว่า ปลาน่าจะเข็ดปืนพอประมาณแต่ก็ยังมีหลายตัวลอยๆนะ ลอยหลายตัวนะครับ แต่ไซส์ใหญ่ก็ น่าจะเข็ดปืน พอประมาณนะก็เดี๋ยวเรา ลองดูนะว่าจะได้ยิงไหมนะครับวันนี้ ตัวใหญ่นะ อยู่น้ำลึกเหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่มาก ลอยนี่ก็ใหญ่แต่ข้างล่างใหญ่กว่านะ โอ้ ช่องกันนะครับมันจะลอยไหมครับ โอ้ไซส์ใหญ่มากเลยนะ เข้าใต้ผักตบไปแล้วนะครับ โอ้ ไซส์เป็นโลเลยนะฮะ เมื่อกี้เดี๋ยวรอจังหวะ มันลอยดีๆก่อนนะครับ โอ้วันนี้ปลาเจอปลาใหญ่นะฮะ กี้จังหวะยิงยังไม่ค่อยดีนะ มารอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้มีอยู่ในน้ำลึกตัวนึงนะครับ ไม่ยอมลอยขึ้นมานะฮะ น้ำลึกมากเลยนะ เดี๋ยวยิงเผื่อเอานะ โอ้จะเข้าไปใต้ผักตบแล้วนะ น้ำลึกมากครับ ยิงไม่ได้เลยนะอื ตัวใหญ่มากน่าจะโลกว่านะครับตัวนี้ หนึ่งใหญ่นะ หนึ่งใหญ่อยู่น้ำลึก น้ำลึกเลยนะอือ ใต้ผักตบเลยนะ ยิงไม่ทันนะ ปลาไม่ยอมลอยนะ หมายนี้เราเพิ่งจะยิงไปเมื่อไม่กี่วันนะปลามันยัง เข็ดปืนอยู่เลย ตอนนั้นยิงไปหลายตัวเลยนะ นี่มีตัวใหญ่ๆ ไซส์ระดับโลเลยนะวันนี้ที่เห็นนะ แต่ปลามันไม่ยอมลอย ปลาไม่ลอยก็ไม่ค่อยอยากจะยิงนะเพราะว่า ถ้ายิงไม่โดนปลาก็จะยิ่งเข็ดไปนะ หมายใหม่ๆพยายาม จะเลือกยิงให้มันชัวร์นิดหนึ่งนะ ปลาอยู่ตรงพัดตบตบตรงนี้ครับบานเลยนะตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะ แต่ไม่ยอมออกมาเลยนะ ช่องให้ยิงมันมีค่อนข้างน้อยนะครับหมายนี้ วันนี้นี่รู้ซึ้งกับสุภาษิตโลภมากลาภหายเลยนะครับ โหตัวครึ่งโลกว่าลอยขึ้นมาไม่ยิงนะฮะไปรอ จะยิงตัวละโลนะฮะ เลยกลายเป็นว่าวันนี้ไม่ได้เลยสักตัวนะครับ อันนี้ยิ่งกว่า จับปลาสองมือนะ จะเล็งปลาสองตัวมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ น่าเสียดายนะฮะ แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับผ่านไปแล้วนะครับ พอหลังเจอไซส์พอใช้ได้นี่ต้องรีบยิงไว้ก่อนเลยนะครับโอ้โหมา แบบนี้นี่ เสียหายมากนะครับ กลายเป็นว่า มาหมายนี้แห้วไม่ได้ปลานะ แต่ปัญหาของหมายนี้ตอนนี้คือเนี่ยครับมันมี กอผักตบตรงนี้ครับให้ปลามันอยู่ได้นะครับซึ่ง เวลาปลามันตื่นตกใจมันก็จะวิ่งเข้ากอนี้ไปเลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องโผล่ออกมา ข้างนอกเพราะว่าพื้นที่โล่งเนี่ยมันมีอยู่แค่นิดเดียวนะครับตรงนี้ อันนี้ก็หลบได้นะครับหลบได้หมดนะครับ ทำให้ ยากนะฮะ ถ้าปลาเห็น เงานิดเดียวตอนนี้ก็คือหลบแล้วนะครับ เพราะปลาหมายนี้ก็ค่อนข้างรู้ ทีเดียวรู้เลยนะครับโอ้โหถือว่า ฉลาดมากนะครับ หมายอื่นนี่ยังยิงอยู่หลายวันนะครับกว่าปลามันจะ เริ่ม เปลี่ยวนะหมายนี้เข้าครั้งเดียวเองนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ คลิปหน้าเรากลับมาเฝ้ากันใหม่นะครับเรา สำหรับหมายนี้วันนี้ก็คงจะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ยังไม่ได้ยิงเลยแม้แต่ทีเดียวนะครับเข้าหมายนี้ สุดๆจริงๆนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวก็ขอคงขอลาไป เพียงเท่านี้นะครับจริงๆมันเหมือนมีนอนอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง ยิงดูแล้วกันนะครับว่าจะโดนหรือเปล่านะฮะลึกอยู่นะครับตัวนี้นอนพื้นเลยนะ เอาโดนครับโอ้โห ถือว่าไม่แห้วนะครับวันนี้ ยังถือว่าไม่แห้วนะ ปลานอนอยู่กับพื้นเลยนะฮะตัวนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่แห้วนะฮะโอ้ แต่ต้องเอามันขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับโอ้ผักตบ หนามากเลยนะฮะ ยากหนาอุปสรรคเยอะมากครับหมายนี้ โอ้ไม่แห้วแล้วครับ ตัวก็พอใช้ได้อยู่นะฮะ สักสามสี่นิ้วนะครับ หมายนี้ก็ คงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ